สวัสดีครับ กับข้าวนายพลวันนี้เสนอเมนู ต้มยำปลานิลน้ำใส ต้มยำปลานิลเนี่ยเป็นอาหารบ้านๆนะครับอาหารเพื่อสุขภาพ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะครับเพราะไขมันน้อย คุณสายลมเขา แนะนำมา คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ ส่วนผสม ก็จะมีปลานิลตัวนี้ครับใหญ่มากเลยนะครับ หนึ่งกิโลนะครับผมให้แม่ค้านี่หั่นทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็ให้ผู้ช่วยผมทำความสะอาดอีกนะครับไม่คาวอย่างแน่นอน หอมหัวใหญ่ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด มะเขือเทศ ต้นหอมหั่นเป็นท่อนนะครับ ผักชีฝรั่งก็หั่นเป็นท่อนเหมือนกัน ใส่ดอกกวางตุ้งไปหน่อยนึงนะครับเพิ่มรสชาติ เกลือป่นหนึ่งช้อนชา ซุปก้อนหมูหนึ่งก้อน ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา พริกทุบพริกจินดาทุบนะฮะ ห้าเม็ดนะครับตัวนี้แหละครับจะทำให้เผ็ดนะฮะจี๊ดจ๊าดอย่างแน่นอน ใส่กะเพราไปหน่อยนึงนะครับดับคาวนะครับกะเพราเนี่ย เก็บเอาข้างบ้านนี่แหละครับ มะนาว มะนาวนี่ก็เก็บข้างบ้านนะครับลูกใหญ่มากเลยเปรี้ยวขี้แตกแน่นอน แล้วก็น้ำปลานะครับ ส่วนผสมก็มีแค่นี้นะครับ ผมก็ตั้งน้ำได้เดือดแล้วนะครับตอนนี้ เกลือปรุงรสนะครับนี่ใส่เลย หนึ่งช้อนชา ซุปก้อน หนึ่งก้อน ต่อไปเนี่ยใส่หมดเลยนะครับทีเดียวเลยนะชวบเลยนะฮะ หอมหัวใหญ่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะเขือเทศ ใส่เบาๆนะครับชวบ เนี่ยใส่เลยทีเดียวเลยนะครับ น้ำเดือด ต่อไป ใส่ปลาเลยแล้วกันนะครับ โอ้โหปลานี่ ตัวเบ้อเร่อเลยนะครับผม ปลาตัวนี้เป็นกิโลนะครับ โอ้ยเต็มกระทะเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวน้ำเดือดอีกครั้งเรามาดูกันใหม่ครับ ระหว่างที่เราใส่ปลาลงไปนะครับ น้ำยังไม่เดือดปลายังไม่สุกนี่ ห้ามคนเด็ดขาดเลยนะครับถ้าคนแล้วเดี๋ยวคาวแน่นอนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับปลาสุกน้ำเดือดเรามาดูกันใหม่ ตอนนี้ปลาก็สุกแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหสีสันนี่น่าทานมากเลยนะครับ ขนาดยังไม่เสร็จนี่กลิ่นนี่หอมมากเลย ผมจะปรุงรสเลยนะครับ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา น้ำปลา สองช้อนโต๊ะไปก่อนนะครับ ต่อไปก็ผัก ต้นหอม ผักชี กวางตุ้งนิดหน่อยนะครับ ตามด้วยกะเพรา อืม พริกจินดา อันนี้จะทำให้เผ็ดนะฮะจี๊ดจ๊าดอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาชิมรสชาติ ตอนนี้ปลาก็สุกแล้วนะครับ น่าทานมากเลยนะครับเนี่ยกลิ่นนี้หอมมากเลยนะครับ ต่อไปผมจะชิมรสชาติดูนะครับ ต่อไปผมจะชิมนะครับเพื่อความมั่นใจ
เป็นไงบ้างคะเชฟ
แซ่บ รสชาติที่ได้แล้วนะครับ แต่ยังขาดเปรี้ยวนะครับตอนผมตักเสิร์ฟนะฮะผมจะใส่มะนาวครับเป็นเสร็จพิธีนะครับเดี๋ยวผมจะเสิร์ฟนะครับ ต่อไปผมก็จะใส่มะนาวนะครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับโอ้โหมะนาวในน้ำเยอะมากเลยนะครับมะนาวปลูกเองนะครับ รับรองว่าเปรี้ยวแน่นอนนะครับเพราะผมเป็นคนเปรี้ยวอยู่แล้ว อือหือ ต้มยำปลานิลน้ำใสนายพลก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ